อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสายแล้ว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  ยันยันคนนี้จะไปทันโรงเรียนไหมเนี่ย เอ้ยลำบากแต่แต่
เรามีสัมภาษณ์ด่วน
โอ้โหย ถึงสักทีเนี่ย
ทันเยอะจัง
เฮ้ย
ทำผมแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ
เอาเราจะทักใครเดี๋ยวนี้
มั่นใจ
ขึ้นห้องเรียนดีกว่า
พร้อมสะบัดความหอมสดชื่นจาก
เดี๋ยวเขาให้เรียนเดี๋ยวฉันไม่ไป เดี๋ยว หาว่าฉันเด็กดื้อ ไว้ต้องรีบขึ้นแล้วจะลงมาทำไมเนี่ย
ทุกสถานการณ์
นี่คือห้องของฉันอะ โอ้ยยังไม่มีใครมานั่งหรือไง สงสัยวันนี้ไม่มาโรงเรียนกัน คุณครูก็ยังไม่มาช้าจังเลย
บัวชอบถ่ายรูปกลางแจ้งแต่พอเช็คหน้าก็คล้ำเสีย
ฮ่า
Pond's Flawless
เบื่อจังเลย
และ บี สาม ช่วยจัดการจุดด่างดำให้ผิวเนียนดู
เมื่อไหร่โรงเรียนเนี่ย
กลับมาอีกครั้ง
จะ ได้
ซองขนาดพิเศษถึงสามสิบเมษายนนี้
ดีสักทีล่ะ ก็พวกเธอมาช้ากันเนี่ย
หัวใจตกหลุมรักใน
อะไรเนี่ยห้องก็มืด
แค่หนึ่งนาทีก็สะอาด
อะไรกันล่ะเนี่ย ช้ากันจังเลยอ้าวคุณครูมาแล้ว
เวลาอากาศร้อน
คุณครูคะ
เปิดรังแค
เขามาช้ากันเลยจังอ่ะ
การกับปัญหารังแค
คุณครูคนที่สองไปละ
พร้อมเทคโนโลยี
ทำไมไม่เข้ามาห้องเราล่ะ
และ Cooling Menthol ให้หนัง
อุ๊ยยา
เย็นสดชื่น
เราทำอะไรลงไปเนี่ย
Clear Ice Cool Menthol เปิด
เดี๋ยวคนเขาทำร้ายเราเรานั่งก่อน
รังแคไม่มีอะไรต้อง
เดี๋ยวเขารู้น่ะ
บานเลยทำไมอ่ะคะน้ามันสุกหรือยัง
โอ๊ย ฉันนั่งนี่นะ อุ๊ยใครให้เธอมา
เข้มข้นหรือยัง หรือว่ายัง
มันนั่งเรียนก่อนสิคะคุณครูจะรีบไปไหนล่ะ เดี๋ยวค่อยไปนะคุณครู แล้วยายนี่เนี่ย มี
อร่อยเลย
โอ้โหย ปะแล้วไม่นั่งอีกเหรอ เธอนั่งได้แล้ว ว้าว ยายนี่เนี่ย มาช้ากันจังเลยนะ แม้แต่คุณครูก็ยังมาช้ากับฉันเลย ครูคะขอไปห้องห้องน้ำค่ะ
อนาคตเธอ คุณไม่มีสิทธิ์มาทำลายหยุดดื่มแล้วขับ
ตามมาสองคนนี้ โอ๊ย
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ
น่ารำคาญ
หัวมันเชลเอ
ปลายก็พันแห้ง
ตามมันนี่ ฉันจะทำสิ่งดีๆให้กับเธอ
ความมันช่วยบำรุงจรดปลายด้วยอัญชัน
รู้สึกคนไม่มันผมดำลื่นไม่พันกัน
ไม่พันกันด้วยแฟซ่าอัญชัน
มันนี่สิ
กับเพื่อนๆมันเหมือนเปิดโลกใบใหม่ให้กับเขา
ฉันพามาก่อกองไฟ คุณครูคะสอนหนูก่อกองไฟหน่อยค่ะ โอ้ยช้าจังเลยค่ะคุณครู ให้มันเร็วๆสิ
สนามสตาร์เดอเชลองนะครับ
คุณครูคะ
ไม่เคยเห็นน่ะไม่เคยเห็นน่ะ
คุณครู ที่เด็กโรงเรียน เด็กโรงเรียนนี้บ้องแบวกันจริงๆ โอ้ย คุณครูคะ สอนก่อกองไฟหน่อยสิคะ ก่อด้วยอะไรจ๊ะ ก่อด้วยคุณครูไงคะ ฮะอะไรนะจ๊ะ อ๋อ ก่อด้วยฟืนอันนี้ อันนี้ค่ะ เร็วๆสิคะคุณครู โอ้ยเสร็จแล้วล่ะ ไปละ
นั่งรายงานข่าวว่าคือผม
โอ้ย
แต่คุณปวีณทำไมยืนไม่ค่อยไหวใช่ไหมฮะ
เขาไม่รู้กันหรอกหรอมั้ง
เข่าเสื่อมหรือไง
<laughs> ไม่รู้หรอก
นั่งกันนะคะแล้วก็ยังมี
ว่าฉันน่ะ
สงกรานต์ค่ะ
ดีแค่ไหน
พระราชสุดาสยามบรม
โอ้โอ้รีบไปเรียนกันดีกว่านะ
สงกรานต์แก่พระ
เดี๋ยวพวกนั้นมันจะสงสัย ว่าครูไปไหน
วันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ถ้าใครแย่งที่ฉันแล้วก็
ราชดำเนินไปยังอาคาร
ไขพวกเธอไป
มหาวิทยาลัยโดยได้พระราชทาน
ไขพวกเธอไปฉันจะนั่งอ้อย
ที่เคยถวายพระอักษรภาษาบาลีและ
เมื่อไหร่จะสอนเสร็จเนี่ย
ทำบุญถวาย
โอ๊ย ปวดฉี่แล้ว
อาจารย์ของชมรมบาลี
ขอไปเข้าห้องน้ำนะคะ
ผู้เคยถวายความรู้
มานี่มา คนสวย จะจะทำให้เธอสวยเอ้ย เละเอ้ยสวยกว่าเดิมนี่นะ
ภาควิชาภาษาตะวันออก
จริงเหรอจริงเหรอ มา ชีน่า
และด้านจารึกภาษาตะวันออกภาษา
สวย อย่าคิดว่าจะแย่งรุ่นพี่ได้นะ
คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัย
ตำรวจอะชอบมาก็เพราะรุ่นพี่กับแกนั่นแหละ
เป็นต้นแบบในการจัด
สอนฉันก่อกองไฟหน่อยสิ
วิถีไทย และหนึ่งในนั้นก็มีการ
อ่ะรุ่นพี่ค่ะ
นะครับ
หนูจะให้เพื่อนสอนก่อกองไฟค่ะ
คุณวีระ
มีอะไรหรือเปล่าคะรุ่นพี่
โรจน์พัชนะรัตน์ได้จัดกิจกรรมสงกรานต์ในวัดสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า
อ๋อไม่มีอะไรเดี๋ยวโดนฆ่าไปละ ดีค่ะรุ่นพี่จะได้ไม่เกะกะตาหนู
และรณรงค์ให้คนไทยเล่นสงกรานต์โดยใช้น้ำอย่างประหยัดอนุรักษ์ประเพณีนะครับ
ถึงแม้หนูจะรักรุ่นพี่นะ
ในกรุงเทพมีการจำลองบรรยากาศสงกรานต์สี่ภาคอย่างเช่นภาคเหนือจัดขึ้นที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามภาคกลางที่
แต่หนูแต่รุ่นพี่ ก็ไม่เคย สนใจหนูเลย
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามบรรยากาศแบบภาคใต้นะครับก็ไปดูได้ที่วัดราชาธิวาส
รุ่นพี่จะโดนก็โดนไป
และบรรยากาศแบบภาคอีสานนะฮะก็จัดที่วัดปทุมวนาราม
หนูไม่สนใจ
นอกจากนี้นะครับปีนี้ยังเป็นปีแรกที่จัดให้มีการสวดมนต์ข้ามปีใหม่ไทย
เอ๊ะ รุ่นพี่ไปไหนน่ะ
ที่วัด สิบสี่แห่งในเขตกรุงเทพแต่ละวัดก็จะสวดมนต์ในเวลาที่ต่างกันออกไปนะครับเช่นวัดเทพลีลาจะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปี
รอก็รอ เราอยากเดทกับรุ่นพี่จังเลยนะ จะเอาห้องเราให้หมดเลย
ในวันที่ สิบห้า เมษายนตั้งแต่เวลา ห้า ทุ่มต่อเนื่องไปจนถึงสิบหก
รุ่นพี่คะ
เมษายน
รุ่นพี่เรียนชั้นไหนเหรอคะ
ซึ่งถือว่าเป็นวันเฉลิมศกนะครับ
ต้องตามรุ่นพี่ไปหรอก
นี่นะฮะนี่เป็น รายชื่อวัดทั้ง สิบสี่วัดนะฮะใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ
นี่พวกเธอมานั่งกัน พวกนั้นไปไหนหรอแก
ที่หนองคายนะครับมีพิธีแห่หลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยและชาวลาวนับถือนะฮะก็แห่ไปรอบเมืองหนองคายเพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำอย่างใกล้ชิดและได้เห็นว่ามีคลื่นศรัทธามหาชน
อ๋อไปว่ายน้ำน่ะ ใครจะไปกับฉันน่ะ ฮ่าฮ่า อ้าวแล้วพวกแกจะนั่งเล่นกันทำไมล่ะ
มาร่วมในพิธีอัญเชิญจากพระอุโบสถจนแน่นขนาดนะฮะและตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
พวกแก
สิบเจ็ดเมษายน
ไปกันไหม
หลวงพ่อพระไสยจะถูกอัญเชิญประดิษฐานไว้ที่ศาลาพระพลา
ไปห้องน้ำกัน
หน้าพระอุโบสถวัดโพชัยเพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำ
เฮ้ยแกไปห้องน้ำกัน
ขอพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์และจะอัญเชิญประดิษฐานในพระอุโบสถของเช้าวันที่
ไป ปะ
แปดเมษายนวันที่สิบแปด
ฉันก็ไม่อยากอยู่ในห้องนี้เหมือนกัน
เมษายนนะฮะก็คือ
นี่
เช้าวันจันทร์นะครับ
ไปเร็วๆ
สงกรานต์ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ
หรืออีกสองชั่วโมงน่ะ
มีประเพณีปู่จาพญาลอ
อุ๊ยรุ่นพี่
ชาวบ้านก็จะแต่งกายด้วยชุดล้านนาร่วมกันแต่งขบวนเครื่องราชสักการะ
รุ่นพี่ค่ะ หนูรักรุ่นพี่นะคะ
ถวายพานพุ่มดอกไม้ไปยังหน้าอนุสาวรีย์พญาลอ
แต่ตอนนี้ รุ่นพี่อย่ามายุ่งได้ไหมคะ
ภายในวัดศรีปิงเมืองนะครับ
หนูไม่ชอบรุ่นพี่ตอนมาตอนนี้เลยค่ะ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงพญาลอที่ได้สร้างเมืองพะเยา
แต่รุ่นพี่ก็ดูหล่อนะคะ
และดินแดนล้านนาตะวันออกให้เจริญรุ่งเรืองเต็มไปด้วยวัฒนธรรมอันดีงามจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ยันคนนี้ จะทำให้รุ่นพี่หลงรักให้ได้
อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับก็คือบริเวณจุดผ่อนปรนพิเศษด่านศรีขอน
รุ่นพี่คะ มามา
ชายแดนไทยเมียนมาที่ตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ไทยและเมียนมาสามร้อยเก้าสิบหกรูปนะครับเป็นถนนสายบุญที่ยาวมากกว่าสองกิโลเมตรมีขบวนแห่รถบุพชาติสืบสานสงกรานต์สวยงามมากนะฮะ
รุ่นพี่ โอ๊ยรุ่นพี่ไปไหนแล้วเนี่ย อุตส่าห์จะให้มานอนตายด้วยกันสักหน่อย เอ๊ะ แต่เราลืมอีก รุ่นพี่มาไม่ได้
มีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุสองเชื้อชาติและมีอุโมงค์น้ำการสวัสดีใช่ไหม
เดี๋ยวเราขอไปฆ่าอีกสองคนนี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ ครับครับ
วันนี้เป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะคะซึ่งรัฐบาลก็ประกาศให้เป็นวันผู้สูงอายุตั้งแต่
sorry ล่ะ ห้องฉัน
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะซึ่งการผูกสองวันนี้
ครับ
เข้าด้วยกันก็มีความหมายที่อยากจะให้ลูกหลานนั้นได้กลับไปรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่บ้านค่ะ
I am sorry โอ้โหย วันที่สองและ เราต้องเอาให้หมดห้อง
ที่บ้านหัวฉางตำบลดอนหัวล่อจังหวัดชลบุรีนะคะทางเทศบาล
สองนี้ให้ได้เลย ห้องหนึ่งนี้ให้ได้
ได้นำเค้กวันเกิดไปมอบให้กับคุณยาย
ห้องหนึ่ง
คุณยายชื่อคุณยายสงกรานต์สันตจิตนะคะ ท่านก็เกิดวันนี้และมีอายุครบ
ไปสิ
หนึ่งร้อยสี่ ปีค่ะ ถือว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุมากที่สุดในจังหวัดชลบุรี
เร็วๆ
คุณยายสงกรานต์บอกว่าปัจจุบันเหลือลูกชายเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตและดูแลตัวเองอยู่นะคะ
ฉันไม่ได้ว่างนักนะ เพราะฉันต้องไป
ก็มีหลานทั้งหมดยี่สิบสอง
ยุ่งทำงาน
คนค่ะ มีเหลนอีกกว่าสามสิบ
ทั้งเรียน
คน
อ๋อจริงเหรอตามมานี่หน่อย
ส่วนสุขภาพของคุณยายนี่นะคะ คุณยายก็ยังแข็งแรงสายตาดี
จริงสิตามมานี่หน่อยนะ
แต่ว่าการได้ยินเนี่ยน้อยลงไปบ้าง
ฉันอยากให้พวกเธอไปเจอรุ่นพี่
เคล็ดลับอายุยืนของคุณยายก็คือไม่เครียด
อ๋อ รุ่นพี่เหรอ
กินอิ่มนอนหลับ
โอ้ยแมวจ๋า
และอาหารที่ชอบคือผักทุกชนิดและแตงโมนะคะ
ทำไมแมวตัวนี้ไม่ไปน่ะ
ส่วนถ้าว่างๆ คุณยายบอกว่าจะทำมะขามเปียกแล้วก็ถอนหญ้าค่ะ
ยายแมวเอ้ย
ซึ่งคุณยายก็ยังให้พรลูกหลานเอาไว้ด้วยค่ะ
ขอถือไว้ก่อนแล้วกัน
มีไว้กันทุกๆคนอย่าเจ็บใจไข้อะไรกันนะ ให้ทำมาค้าขึ้นกันทุกๆ
แอะแอม ดูเร็วสิ มันจะหมดเวลาอยู่แล้วนะ
ลาบกันนะ
ฉันจะพาเธอมาหารุ่นพี่เนี่ย เธอจะเอาไหม
เจ็บจะได้ของใครอย่างนี้นะให้อายุอย่างยืนเป็นร้อยมันจะได้
ค่ะ
เดี๋ยวรุ่นพี่ก็มา
และที่
แป๊บหนึ่ง
จังหวัดที่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะนครราชสีมาก็มีการเตรียมรองรับสังคมผู้สูงอายุค่ะ
รุ่นพี่มาแล้ว ฉันขอ
อย่างเช่นที่นี่เขามีโรงเรียนผู้สูงวัยชุมชนมหาชัยอยู่ในเขตอำเภอเมือง
สวัสดี ผมคือรุ่นพี่ ของทุกคน
ก็ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ได้ข่าวว่าคุณชอบพวกผม
โดยเป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ใช่ไหม
และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะกิจกรรมก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้
ใช่ค่ะ อ่ะ รุ่นพี่คนหนึ่งมาต้องวางแล้ว
พัฒนาทักษะชีวิต เน้นให้พึ่งพาดูแลตัวเองได้
เปลี่ยนคนเกิด
วิทยากรในศูนย์ก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีจิตอาสา
อิว
ทั้งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บางท่านก็เป็นข้าราชการบำนาญมาช่วยดูแลด้วยนะคะ
อ๋อ
ขณะที่ในภาพรวมไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุไปแล้วตั้งแต่ปี
สวัสดีจ้ะยันคนนี้เองล่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ตอนนี้มีจำนวนผู้สูงอายุร้อยละสิบสี่ ของประชากรทั้งประเทศ และจะเพิ่มขึ้นปีละ ห้าแสน คนนะคะ คาดการณ์ว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ๊ย เสร็จแล้ว รุ่นพี่จะไปไหนของเขาน่ะ
ไทยจะมีผู้สูงอายุประมาณ สิบสามล้านคน หรือว่าคิดเป็นร้อยละยี่สิบ
ฉันคิดถึงรุ่นพี่เหลือเกิน
ของประชากรทั้งหมด ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ตามข้อกำหนดขององค์การสหประชาชาติค่ะ
แต่ฉัน ต้องกวาดห้องนี้ให้หมดก่อนนะ
อืม
ถ้าฉันกวาดห้องนี้หมด
เมื่อเข้าสู่ความเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมดูที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางสีทอง
ก็จะ ได้ไม่มีใครมาจีบ
โรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
มาหน่อยสิ ทั้งสี่คน
เขามีการต่อยอดนวัตกรรมผ้าอ้อมแบบประหยัดนะฮะซึ่งประหยัดจริงๆประหยัดได้แบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ
โอ๊ยหวัดดี มานี่หน่อย
ค่ะ
ไปติดตามพร้อมกับคุณพรเทพปรีดาชัยโรจน์กุลครับ
สองคนแล้ว อีกคนหนึ่งต้องให้ได้เลย
กางเกงผ้าอ้อมที่เห็นอยู่นี้เป็นผลงานของทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางสีทองจังหวัดนนทบุรี
เร็วๆสิ เร็วๆ ไปไหม
ที่ได้ต่อยอดนวัตกรรมในการดูแลผู้สูงอายุในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ไป ฉันจะพาไปหารุ่นพี่ อ๋อ จริงเหรอ
หลังจากที่ได้เห็นตัวอย่างในการใช้กางเกงผ้าอ้อม
พวกเธอแค่อยู่มสามกันเองนะ
ของเทศบาลตำบลลาดย่า จังหวัดกาญจนบุรี แต่ที่ตำบลลาดย่าเป็นการนำกระดาษทิชชู่ใส่เข้าไปในกางเกงผ้าอ้อม
เดี๋ยวสิ จะไปไหนกัน
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางสีทองจึงได้นำสิ่งที่เห็นมาปรับใช้เปลี่ยนรูปแบบ
เอ้าจะไปเจอรุ่นพี่ไม่ใช่เหรอ
ตัดกางเกงใหม่ใส่แถบกาวหนามเตย หรือแถบตีนตุ๊กแก
สองคนกันก็ได้
แทนการผูกแบบของเดิม และใช้แผ่นรองซับแทนการใช้กระดาษทิชชู่
ชะ
นวัตกรรมกางเกงผ้าอ้อมแบบนี้สามารถช่วยให้ผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านการขับถ่ายสวมใส่ได้ง่าย
อ้าว
และยังเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมาก
พวกเธออย่าเพิ่งไปสิ
ซึ่งสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าครึ่งของราคาผ้าอ้อมผู้ใหญ่ที่ขายอยู่ตามท้องตลาด ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เฉลี่ยตัวละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท แต่การใช้แผ่นรองซับราคาตกเพียงแผ่นละ
นี่ยายแบ๊ว
สิบถึงสิบห้า บาท ทำให้ลดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี
กางเกงผ้าอ้อมเนี่ยมันจะดีกว่าที่
ต้องรีบวิ่งละ
ประหยัดเนี่ยมันประหยัดกว่าเพราะว่าโดยธรรมโดยทุกวันเนี้ย
ตายแน่ๆเลย ถ้ายายแบ๊วไม่มาน่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยจะใส่กางเกงที่เป็นผ้าอ้อมทั้งตัวเสร็จแล้วเราทิ้งมันต้องทิ้งทั้งตัว
เฮ้ย
ใช่ไหมคะซึ่งค่าใช้จ่ายจะสูงกางเกงตัวหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบมันอยู่ที่ราคาประมาณยี่สิบกว่าบาทถึงสามสิบกว่าบาทนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้กางเกงของเราเนี่ยซึ่งเป็นกางเกงผ้าอ้อมประหยัดเนี่ยมันจะเป็นเราจะเปลี่ยนเฉพาะ
มาแล้ว ยายแบ๊ว ยายกระรอก
แผ่นรองซับเท่านั้นซึ่งการที่ใช้แผ่นรองซับและแผ่น
ที่บ้านมันยังไม่มาอีกหรือไง
โดยที่ไม่ต้องทิ้งไปทั้งตัวนะคะซึ่งแผ่นรองซับเนี่ยก็ชิ้นหนึ่งประมาณสิบบาท
ไป
นะคะแล้วก็การใช้แผ่นรองซับไม่เป็นภาระกับ
สิบสองโมงอยู่นะ
ผู้สูงอายุและครอบครัวและนอกจากนั้นถ้าเรามองในภาพของเอ่อสาธารณสุขนะคะ
เดี๋ยวเราจะไป เธอ
การเทสตรงนี้
ตามจะมาหารุ่นพี่ไงล่ะ
ขยะจะเล็กกว่า กางเกงผ้าอ้อมเยอะเลยงั้นปริมาณขยะที่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ในแต่ละวันหรือแต่ละเดือนซึ่ง
รุ่นพี่น่ะ มีอยู่สองคนนะ
จะ
ที่พวกเธอชอบน่ะ
ครอบครัวเรือนจะต้องทิ้งเนี่ยก็จะลดลงด้วยค่ะ
ฉันขอโทษด้วยนะ
ยังมีอีกนวัตกรรมที่เป็นผลงานของที่นี่คือรอกเพื่อสุขภาพที่ดัดแปลงให้เล็กลงนำไปใช้ตามบ้านได้
พวกเพื่อนทั้งหลาย ฮ่าฮ่า ยายกระรอก
เพียงยึดโยงจากเพดานลงมาให้ผู้สูงอายุได้ขยับแขน
แกเป็นคนที่ชอบรุ่นพี่ของฉัน
ยืดเส้นในหลายอิริยาบถ ป้องกันกล้ามเนื้ออ่อนแรง
มากกว่า พวกนี้หรอ
ผู้ที่มีปัญหาปวดคอบ่าและไหล่
ไม่ใช่นะ
จากการนั่งทำงานเป็นเวลานานๆก็สามารถใช้รอกเพื่อสุขภาพบรรเทาอาการปวดได้
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันพาเธอไปหารุ่นพี่เอง
การพัฒนาต่อยอดของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางสีทองจังหวัดนนทบุรีนี้ เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ทุกคน
ผมมาแล้วครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะ
ที่ไม่ใช่แค่การดูแลสุขภาพของชาวบ้านเท่านั้น แต่ยังใส่ใจกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ
ผมคือรุ่นพี่นะ
ให้การใช้ชีวิตของผู้สูงอายุมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
สอนฆ่าคนกันไงล่ะ
รองรับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างแท้จริง วิรัตคงขวัญเมืองถ่ายภาพ พรเทพปรีดาชัยโรจน์กุล
หนึ่งโมงแล้ว
รายงาน
ยังฆ่าใครไม่ได้นะ
สนับสนุนโดยโครงการโตโยต้าถนนสีขาว
เฮ้ย เฮ้ย
เรื่องของการใช้เส้นทางก็ต้องย้ำกันนะคะว่าต้องใช้เส้นทางกันด้วยความระมัดระวังอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ทำให้อดีตสสสุรินทร์เสียชีวิตวันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ในช่วงที่เกิดเหตุไว้ได้แล้วก็มีการเผยแพร่กันในโลกออนไลน์ค่ะ
จะมากันแล้วเหรอ ไปละ ไปเร็วพวกเรา ไปเรียนกัน ยายยันมาแล้วจ้า ไปกันเถอะพวกเราไปเรียนกัน
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่รถยนต์
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็เป็นรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่นะคะที่คุณเกียรติสิงห์สุรินทร์วัยเจ็ดสิบหกปีอดีตสสหลายสมัย
ค่ะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ